สวัสดีครับผม วันนี้มีมีดแบรนด์ EF นะครับ เป็นมีดจากแบรนด์จีนนะ ไม่ใช่เป็นแบรนด์ที่ก๊อปปี้ใครนะครับผม เขาพยายามสร้างแบรนด์ของเขาเองนะครับผม เป็นเหล็ก D2 นะครับ แต่ชุดนี้นะครับจะเป็นมีด demo ที่เคยผ่านการทดสอบมานะครับ ไม่ได้ใช้งานจริงๆจังๆนะ แค่ทดสอบอะไรนะครับ ทดสอบตอนที่ เจ้าของไม่ใช่เจ้าของแบรนด์คนที่นำเข้ามาเนี่ยนะครับ เขา เอาไว้อย่างละเล่มเพื่อทดสอบให้ลูกค้าเขาดูว่ามันตัดกระดาษยังไงคมไหม พอเอาไปตัดไม้ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ คือไม่ได้เป็นมีดใช้งานนะ เป็นมีด demo นะ เหมือนกับเป็นรถที่ ผ่านการทดสอบที่ศูนย์อย่างนี้ดีกว่านะครับผม ปกติเล่มนี้ที่ขายกันอยู่นะครับ ประมาณ 900 ก็เริ่มแรกเลยนะเล่าประวัตินิดนึง ก่อนโควิดเนี่ยจะขายอยู่ 650 พอหลังโควิดมามันขึ้นเป็น 900 กว่าบาทนะครับเล่มนี้ประมาณ 1,200 1,200 นะครับ แต่ลดนะครับ เพราะมันเป็นมีด demo นะ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพใบ ผมให้ดูแบบนี้ก่อนนะ เหลือ 500 นะครับผม 650 650 เท่ากันนะ 500 650 650 บอกราคาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูทีละเล่มนะครับ และจะทดสอบให้ดูด้วยนะครับ ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงให้ดูนะครับผม เล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 นะ เดี๋ยวเริ่มที่เล่ม 1 นะครับ ผมหยุดวิดีโอแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับผม ดูก่อนนะครับ เป็นซองไข่เด็กนะครับผม คลิปติดเอวยังดีอยู่ไหมนะครับ มันมือผมมัน ใส่ถุงมือมันเลยอาจจะดูไม่ค่อยถนัดนะนะครับ เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดหน่อยนะครับ ก็ยังดีอยู่นะครับ แน่นหนานะครับ แน่นหนานะ เห็นไหมครับ แน่นหนาดีนะครับ ปลอดภัยนะครับ ดูสภาพใบก่อนนะ เห็นไหมครับ มันไม่ได้ช้ำอะไรมากมายเลยนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดูคม เดี๋ยวผมจะทดสอบคมให้ดูนะครับ ทุกอย่างยังดีอยู่หมดนะครับ เหลือ 500 นะครับผม เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูนะ ว่าเล่มนี้หนักเท่าไหร่นะครับ เหล็ก D2 นะครับผม 500 บาท 600 บาทเนี่ย เหล็ก D2 จริงไหม เล่มยี่ห้อนี้ผมพูดหลายครั้งแล้วนะครับ ว่ามีพี่เจ้าของโรงงานทำใบตัดในเมืองไทยเนี่ย ขอผมไปทดสอบกด 3 จุด ว่าค่าความแข็งมันได้ไหมนะครับ แกบอกว่า จริง จีนมันทำได้ยังไงเหล็ก D2 ราคาขนาดนี้นะครับ 1 มันเป็นมีดโรงงานนะครับผม อ้าว มัวแต่พูดโทษที น้ำหนัก เฉพาะมีดนะครับ แบตโล รอสักครู่เปลี่ยนแบตก่อน ต่อนะครับ น้ำหนักมีดนะครับผม 155 กรัม ทั้งมีดทั้งซองนะครับ 219 กรัมนะครับผม โอเคนะ ความยาวคมนะครับผม ทัดอยู่ไหน ประมาณ3นิ้วนะครับผม ทั้งเล่มเนี่ยประมาณ7นิ้วเห็นไหมครับ นี่นะครับ7นิ้วหน่วยนิ้วอยู่ข้างล่างนะหรือ170เซนครึ่งนะครับผม ความยาวคมก็ ถ้า3นิ้วนี่ก็ประมาณ80เซนนะครับผมโดยประมาณนะครับ มาดูความหนา 4.2 มิล นะครับ เดี๋ยวนะ เห็นไหมครับ มันยังคมดีอยู่นะเห็นไหมครับ มันต้องน้อยๆหน่อยเพราะว่า คมมันสั้นนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ ตรงนี้มันเป็นกระดาษรีไซเคิลนะครับมันอาจจะ โอเคนะครับ คมก็ยังดีอยู่นะครับผม ดูเชือกมะนิลานะครับหนาๆ นะครับ เข้าดีมากเลยนะครับผม ง่ายด้วยนะครับยังคมดีอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมใส่ถุงมือหน่อยดีกว่า โอเคนะครับผม คมยังดีอยู่นะครับขนาดผ่านการทดสอบมานะครับ ตัดเชือก เข้าง่ายมากนะครับผมเล่มนี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้บอก500นะครับพร้อมซอง นะครับเล่มที่1ผ่านไปนะครับ มาเล่มที่2นะครับ650นะครับ เพื่อนๆดูสภาพใบนะ แค่มีรอยดำๆอาจจะผ่านการทดสอบอาจจะเป็นคราบยางอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ เช็ดออกหน่อยนึงนะครับ คมไม่เสียหายนะคมไม่มีรอยบิ่นรอยอะไรนะครับผม เดี๋ยวผมจะทดสอบให้เพื่อนๆดูนะ เหล็ก D2 นะครับ EF นะครับผม น้ำหนักมีดนะครับ287 กรัมนะครับผมถ้ารวม ฝักเข้าซองเข้าไปอ้าวโทษไม่เห็น เอาใหม่ เห็นไหม รวมฝักซองเข้าไปเหลือ367นะครับเป็น367นะ เอาใหม่287 กรัมนะครับผม ความหนานะครับ5 มิล นะครับผม ที่ปลาย 4.9 มิลนะครับผม คมยาว 5 นิ้วครึ่งนะครับเฉพาะส่วนของคม5นิ้วนะโทษที5นิ้วไม่ถึง5นิ้วครึ่งนะครับ5นิ้วนะครับ ส่วนด้ามจับนะครับประมาณ5นิ้วนะครับ กระดาษมันเป็นกระดาษ ใบเสร็จ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับคมยังดีอยู่นะครับผม กระดาษบางมากเลยนะไม่ใช่ A4 หนาๆนะครับมันเป็นกระดาษใบเสร็จ บัตรเครดิต นี่เห็นไหมครับ ถ้าผมให้มันหนาหน่อยนะถ้าผมให้มันหนาหน่อยนะอ่ะแบบนี้นะ สองแผ่นนะครับ ส่วนตัวผมว่ามันยังดีอยู่นะครับผมมันอาจจะไม่เหมือนมีดใหม่ จากโรงงานนะครับแต่ว่าคมไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับผม D2 รักษาคมดีมากนะครับ D2 นะนี่ก็เหล็ก D2 นะครับผมดูตัดเชือกนะครับ เห็นไหมครับ ไม่กี่กรึบเองนะ ครับ ยังตัดเชือกดีอยู่นะครับผมคมยังดีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเล่มนี้นะครับสีดำนะเดี๋ยวผมเอาสีเขียวมาเทียบให้ดู เล่มถัดไปเดี๋ยวผมจะเทสสีเขียวนะครับ นะครับเห็นไหมเผื่อใครจะชอบสีดำหรือสีเขียวนะครับ ราคาเท่ากันเท่าไหร่ เมื่อกี้650น้ำหนักน่าจะเท่ากันแหละนะครับผมความยาวก็เท่ากันแต่ไม่เป็นไรเอาให้ดูนะครับ เล่มที่3นะ288กรัมนะครับมากกว่า1กรัม ทั้งมีดและก็ซองนะครับ365กรัมนะครับ ความยาวความหนาเท่ากันเนอะไม่วัดนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะ ดูที่ใบครับตัวนี้มีเปื้อนนิดนึงนะครับ ไม่รู้เปื้อนอะไรเช็ดไม่ออกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคราบยางๆดำๆไม่รู้แกเขาไปทดสอบอะไรมานะครับผมเห็นไหม นะครับ อ้อลืมเล่าวัสดุด้ามเป็น G10 นะครับผมสบายใจได้เรื่อง จะพองจะอะไรเงี้ยครับเหมือนไม้จะแตกจะอะไรเงี้ยนะครับก็ใช้กันไปเถอะนะครับไม่รู้ว่า ใครจะไปก่อนระหว่างคนกับมีดนะครับผม ลองคมนะครับ อันนี้เล่มนี้คมยัง ดีกว่าเล่มดำเมื่อกี้นิดเดียวครับ เพราะมันไปลื่นกว่าหน่อยนึงนะครับ เข้าโค้งได้ด้วยนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ บางทีมันเป็นกระดาษเก่านะมันจะไปเจอช่วงที่มันเปื้อนหมึกเปื้อนยางเปื้อนน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะดูเหมือนยุ่ยไปครับแต่ถ้าเกิดเจอตรงแข็งๆก็อย่างเมื่อกี้นะครับผม พอดี FC คอมเมนต์มาว่าอยากให้ใช้กระดาษ ผมก็ไปหากระดาษรีไซเคิลนะครับ พวก จากบัตรจากอะไรพวกนี้นะครับ นะครับ โอเค นะครับ คมยังดีอยู่นะครับผม มาดู นะครับ ตัดเชือกเป็นไงนะครับ ยอมรับว่าดีกว่าเล่มดำหน่อยหนึ่งครับ สรุปนะครับ เล่มนี้ คมดีกว่าเล่มดำหน่อยนึง แต่ใบอาจจะเปื้อนมีตำหนิ เยอะกว่าหน่อยนึง มันเป็นร่องรอยน่าจะ จากการเทสหรือจากไปโดนอะไรกระแทก แต่ว่าไม่ได้ดูนะ มันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าถึงขั้นใช้งานไม่ได้หรืออะไรนะ เป็นรอยถลอก นะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นี่หมายถึงคมนะ ใบก็ยังดีอยู่นะ ส่วนตัวผมว่าราคากำลังดีนะครับผม ผมยอมรับผมได้กำไรหน่อยนึงแหละนะครับ ค่าส่งนะครับ จริงๆจะขายแพงกว่านี้ผมว่าก็ได้ เพราะว่า อย่างเล่มนี้นะครับ แต่ก็ไม่โกหกนะว่าเป็นมีดที่ได้มาไม่แพงนะครับ ได้มาไม่แพงก็ขายไม่แพงนะครับ แต่ถามว่ากำไรไหมก็เอากำไรครับ แต่กำไรไม่เยอะไม่ได้แบบ 200-300 แน่นอน โอ้โห นี่โชคดีที่ผมใส่ถุงมือเห็นไหมครับ ประโยชน์ของการใส่ถุงมือเมื่อกี้มันเกี่ยว นะครับ นะใคร เล่นมีดรีวิวมีดผมยังไงผมก็หรือช่างมีดนะครับที่รีวิวมีดหลายๆท่านนะ ผมก็แนะนำให้ท่าน ใส่ถุงมือกันบาดนะครับ คู่ละ100นิดๆนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะจบแล้วนะครับ500 650 650นะครับ ราคาปัจจุบันประมาณ900หรือ 1,100 นี่ประมาณ 1,200 หรือไม่งั้นไป 1,400 แล้วด้วยซ้ำนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ไม่ใช่เป็นมีดก๊อปปี้นะครับ เป็นแบรนด์ EF นะครับ Eafengrow Knife นะครับ จากจีนนะครับ เขาทำแบรนด์ของเขาเองนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะ ที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ